คณะกรรมการผู้ตรวจการเลือกตั้งเข้าเยี่ยมสถานีโทรทัศน์เคเบิลทีวี เคซีทีวี นะครับร่วมแลกเปลี่ยนความเห็นและขอความอนุเคราะห์รณรงค์ในการประชาสัมพันธ์ต่างๆเกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะถึงนี้ครับ พันตำรวจโทอารันบัวนาเมืองคณะกรรมการผู้ตรวจการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครราชสีมานำคณะกรรมการผู้ตรวจการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครราชสีมาสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เข้าพูดคุยกับนายพดุงจตุรพักษ์กรรมการที่ปรึกษาสถานีโทรทัศน์เคเบิลทีวี เคซีทีวี และนางสาวธิติการผู้พิจารณ์ ผู้ดำเนินรายการเช้านี้ที่โคราชให้การต้อนรับและร่วมวงสนทนาในมุมมองของสื่อมวลชนในการจัดการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาและสมาชิก โดยในครั้งนี้เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและขอความอนุเคราะห์เรื่องเอกสารต่างๆในการประชาสัมพันธ์และเป็นหูเป็นตาเกี่ยวกับการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่จะจัดขึ้นในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในฐานะที่ทาง เคซีทีวี เป็นสื่อท้องถิ่นสื่อหลักของโคราชพร้อมทั้งเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วยเกรงว่าสิทธิ์บางอย่างเป็นหน้าที่ของประชาชนหากไม่ไปใช้สิทธิ์แล้วอาจอาจจะถูกตัดสิทธิ์สำคัญได้นะครับ จึงขอให้ทาง เคซีทีวี เป็นอีกกระบอกเสียงหนึ่งสำหรับการเลือกตั้งในครั้งนี้ ซึ่งทางสถานีโทรทัศน์เคเบิลทีวี เคซีทีวี ได้มีการสอบถามถึงการเชิญผู้สมัครมาร่วมรายการว่าผิดข้อบังคับหรือไม่ โดยทางคณะกรรมการกล่าวตอบว่าสามารถทำได้โดยไม่ผิดข้อบังคับแต่อย่างใด และยังได้กล่าวถึงความกังวลเกี่ยวกับป้ายหาเสียงของผู้สมัครนายกอบจ.ที่มีน้อยเมื่อเทียบกับผู้สมัครสอบจ.ที่อาจทำให้ประชาชนนั้นเกิดความสับสนเกี่ยวกับหมายเลขผู้สมัครได้ซึ่งทางกกต.จะดำเนินการทำป้ายและเอกสารแนะนำผู้สมัครแจกประชาชนอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับก็ต้องขอขอบพระคุณทางสื่อของจังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งในวันนี้ทางคณะกรรมการ ผู้ตรวจการเลือกตั้งนะครับ ประจำจังหวัดนครราชสีมาได้มา พบนะครับ ก็คงจะต้องมารณรงค์นะครับ เกี่ยวกับการเลือกตั้ง นายกและสมาชิกอบจจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งจะมีการ เลือกตั้งในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับ ก็อยากให้ชาวผู้มีสิทธิ์นะครับของจังหวัดนครราชสีมาเราออกมาใช้สิทธิ์จำนวนมากๆนะครับ ซึ่ง ก็อยากให้ท่านมาใช้สิทธิ์นะครับ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา นะครับของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ส่วนที่ท่านอยากตรวจสอบว่าท่านเป็นผู้มีสิทธิ์ที่หน่วยใดนะครับ ก็สามารถตรวจสอบในสมาร์ทโหวตนะครับของกกต.ได้นะครับ หรือจะแจ้งเหตุการกระทำความผิดนะครับ ได้นะครับ ก็เข้าไปในในตาสับปะรดนะครับของกกตนะครับ ก็สามารถที่จะแจ้งเหตุการกระทำความผิดเกี่ยวกับกฎหมายเลือกตั้งได้นะครับ ในขณะนี้ทางผู้ตรวจนะครับ ในการเลือกตั้งของจังหวัดนครราชสีมาเราได้ออก ตรวจดูนะครับ ทั้ง สามสิบสอง อำเภอก็ยังไม่พบนะครับ ว่ามีการกระทำความผิดนะครับ ก็ ที่ผ่านมาของจังหวัดนครราชสีมาก็ในการเลือกตั้ง ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ สุจริตเที่ยงธรรมนะครับ และชอบด้วยกฎหมายนะครับ ก็หวังว่าครั้งนี้นะครับ ก็คงจะเป็นไปด้วยความสุจริตเที่ยงธรรมแล้วก็ชอบด้วยกฎหมายนะครับ แล้วก็อยากให้ชาวจังหวัดนครราชสีมาเราออกมาใช้สิทธิจำนวนมากๆนะครับ
ทั้งนี้ทางคณะกรรมการผู้ตรวจการการเลือกตั้งประจำหน่วย จังหวัดนครราชสีมาได้มีการลงพื้นที่ตรวจดูทั้ง สามสิบสอง อำเภอแล้ว ยังไม่พบการกระทำที่ส่อไปถึงความผิดการเลือกตั้งและกฎหมายแต่อย่างใด ซึ่งที่ผ่านมาการเลือกตั้งในเขตจังหวัดนครราชสีมาเต็มไปด้วยความเรียบร้อย โดยบรรยากาศการพูดคุยนั้นก็เป็นบรรยากาศที่ผ่อนคลาย แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนความเห็นในฐานะสื่อมวลชนท้องถิ่น เพื่อนำไปปรับใช้ในการเป็นกระบอกเสียงให้กับพี่น้องประชาชนสำหรับการเลือกตั้งทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับชาติต่อไปครับ